สวัสดีครับทุกคน ผมอาจารย์อติวุฒินะครับ ผมเป็นหัวหน้าภาคสูของธรรมศาสตร์นะครับ เห็นไหมครับว่าหัวหน้าภาคดูแซบขนาดนี้นะครับ แล้วมาดูกันว่าภาควิชาเราจะแซบขนาดไหนนะครับ ภาควิชาเราต้อนรับทุกท่านนะครับ ที่จะมาเป็นแพทย์ประจำบ้านของสูตินรีเวชธรรมศาสตร์นะครับ เพราะธรรมศาสตร์คือประชาธิปไตยทุกตารางนิ้วครับ น้องๆถ้ามาสามารถที่จะมีความสบายนะครับ นี่คือห้องพักของเรานะครับ มีหนังสือให้อ่านมากมายนะครับ ห้องพักของแพทย์ประจำบ้านใหญ่โตนะครับ น้องสามารถกินอยู่หลับนอนได้ที่นี่เลยนะครับ สามารถแต่งตัวอย่างสบายนะครับ ดูอย่างอาจารย์เป็นต้นนะครับ น้องสามารถทำผมแบบสบาย รวมทั้งแต่งตัวตามเพศที่ต้องการได้ด้วยครับ เพราะเรามีหน่วยเพศวิทยาคลินิก และเวชศาสตร์ทางเพศ ของสูติศาสตร์ธรรมศาสตร์นะครับ ที่เดียวแห่งเดียวของประเทศไทยที่มีหน่วยนี้นะครับ น้องสามารถมาเรียนรู้วิชา Sexual Medicine กับผมได้ด้วยนะครับ ถ้าใครเคยรู้จักผมมาก่อนนะครับ ก็รู้จักว่าเราสามารถมาเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับ แล้วก็มีความรู้เรื่องของเพศวิทยาและเวชศาสตร์ทางเพศนำมาใช้ต่อยอด นอกจากเรื่องของสูตินรีเวชทั่วไปนะครับ และเรารับรองว่าเรามีอาจารย์ที่ดูแลน้องๆ อย่างใกล้ชิดนะครับ ในเรื่องของการเรียนการสอน เช่น การติว Basic Science ของปีหนึ่งอย่างใกล้ชิด เราเรียกกันที่ธรรมศาสตร์ว่าการเข้าค่ายนะครับ น้องจะสอบผ่านทุกคน และอาจจะที่หนึ่งด้วยนะครับของการสอบ Basic Science นะครับ ปีสองงานวิจัยที่ผมผ่านมาในชีวิตนะจากการเป็นอาจารย์แพทย์เนี่ยไม่เคยเห็นที่ไหนเลยนะครับ ที่อาจารย์มานั่งข้างๆ แล้วก็ช่วยทำงานวิจัยอย่างใกล้ชิดแบบมือต่อมือ อาจารย์แทบจะพิมพ์แทนน้องเลยนะครับ รับรองว่ามีธรรมศาสตร์ที่เดียวนะครับ ปีสามน้องสอบบอร์ด น้องจะถูกติวอย่างใกล้ชิด รับรองว่าสอบผ่านทุกคนอาจารย์ให้คอมมิชเมนต์ครับ
หน่วยมะเร็งนรีเวชก็เป็นส่วนหนึ่งของการฝึกอบรมนะครับ คุณหมอจะต้องมีความรู้พื้นฐานทางด้านการผ่าตัดทางมะเร็งนรีเวช เรามีการฝึกอบรมสำหรับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านมะเร็งนรีเวชด้วย แต่ผลสิ่งส่งที่ส่งผลให้การ เรียนสำหรับ Resident เข้มแข็งขึ้นนะครับ คุณหมอก็จะได้เบสิกพื้นฐานในการเรียนมะเร็งนรีเวชด้วยนะครับ เพื่อเอาไปใช้ต่อไปในอนาคตนะครับ ฉะนั้นถ้าคุณคุณหมอสนใจนะครับที่จะเป็นสูติแพทย์ที่สามารถไปปฏิบัติงานได้นะอย่างมีความมั่นใจนะครับ และสามารถดำเนินชีวิตทางราชการที่ก้าวหน้าขึ้น เพราะว่าเราก็จะควบคู่กับการสอนการทำวิจัยด้วยนะครับฉะนั้นคุณหมอมาที่นี่ไม่ผิดหวังครับ
ขอต้อนรับสู่หน่วยเวชศาสตร์มารดาและทารกในครรภ์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับภาควิชาสูของเรานะครับ หน่วย เอฟ เอฟ เอ็ม เรามีอาจารย์ทั้งหมด แปด ท่านนะครับ ก็ทุกคนก็ จบ sub board มาทุกคนนะครับมีจบจากต่างประเทศด้วยนะครับ อาจารย์ทุกท่านนะครับมีความสามารถในการดูแลแล้วก็ให้ความรู้น้องๆได้ทุกคนนะครับเคสเราเยอะมากพอสมควรนะครับมีเรื่องของเด็กผิดปกติการตรวจวินิจฉัยการรักษาทารกในครรภ์นะครับมี fetoscope ที่น้องๆสามารถเรียนรู้ได้นะครับแล้วก็น้องๆจะได้หัตถการที่ทางด้าน เอฟ เอ็ม ทำได้ทุกอย่างนะครับเรามีเคสให้ทุกคนทำได้เพียงพอนะครับตลอด สาม ปีที่อยู่ที่นี่รับรองได้ว่าทุกคนจะได้รับความรู้และประสบการณ์เต็มที่นะครับ
ถ้าน้องๆสนใจมาเรียนทางด้านสูและนรีเวชที่นี่นะคะ ก็จะได้ทำการผ่าตัดเกี่ยวกับ มดลูกผ่านทางช่องคลอด ได้ดูการดูแลการรักษาของผู้สูงอายุนะคะ ผู้สูงวัย ยกตัวอย่างเช่นพวกปัสสาวะเล็ดราด กลั้นปัสสาวะไม่ได้หรือไอจามปัสสาวะเล็ด รวมถึงภาวะมดลูกหย่อนนะคะ หรือว่าอุ้งเชิงกรานหย่อนนะคะ ถ้าสนใจมา ชวนกันมาเรียนที่สาขาสูตินารีเวชนะคะ คณะแพทย์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ด้วยค่ะ
หน่วยของเราเวชศาสตร์การเจริญพันธุ์ประกอบไปด้วย สี่ unit ได้แก่อันที่ หนึ่ง เรื่องของการ infertility unit การดูแลผู้มีบุตรยากนะครับ อันที่ สอง ก็คือเรื่องของ menopause unit นะครับ การดูแลสตรีวัยทองนะฮะหรือวัยหมดฤดูนะครับ อันที่ สาม ก็คือเรื่องของ family planning นะครับ ก็คือการดูแลการคุมกำเนิดนะครับและวางแผนครอบครัว และอันสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของการผ่าตัดผ่านกล้องหรือ endoscope ซึ่งของเรามีความพร้อมในทุก สี่ unit นะครับ และเราเตรียมพร้อมที่จะเปิด เป็นแพทย์ประจำบ้านต่อยอดหรือ fellow ในอนาคตอันใกล้นะครับ เพราะฉะนั้น แพทย์ประจำบ้านที่ได้ฝึกอบรมอยู่ตอนนี้จึงได้ประโยชน์ในการที่ผ่าน reproductive unit หรือหน่วยเวชศาสตร์การเจริญพันธุ์อย่างเต็มที่ เพราะว่าจะได้ทำหัตถการทุกๆอย่าง อย่างเต็มที่ ได้แก่อย่างเช่นในหน่วยของการผู้ดูแลผู้มีบุตรยากก็ได้ทำ ไอ ยู ไอ หรือการฉีดเชื้อเข้าโพรงมดลูกด้วยตัวเอง หรือได้ช่วยอาจารย์ทำหัตถการที่ advance อย่างเช่นการทำ อิกซี่ เป็นต้น หรือในกรณีที่เข้าผ่าตัดผ่านกล้องก็จะได้ช่วยเป็นมือสอง ซึ่งมีโอกาสน้อยมากในสถาบันอื่นๆนะครับ อีกกรณีหนึ่งอย่างเช่นการที่เราผ่าน menopause หรือ family planning ก็จะได้ทำหัตถการอย่างเช่นการอัลตราซาวด์ด้วยตัวเอง การฝังยาคุมกำเนิด หรือการใส่ห่วงคุมกำเนิดด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้นผมมั่นใจอย่างยิ่งว่าในการที่ แพทย์ประจำบ้านที่มาผ่านที่หน่วยของเราจะได้รับประสบการณ์และได้รับความรู้และทำหัตถการได้อย่าง มากมายแล้วก็พอเพียงแน่นอน
ฉะนั้นแล้วตัดสินใจอย่างไรครับ ไม่ต้องคิดมากเลยครับ เลือกมาเรียนกับเราครับ สูติศาสตร์ธรรมศาสตร์ เพราะสูติศาสตร์ธรรมศาสตร์คือ สูของทุกๆคนนะครับ เพราะเรา รักทุกคนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ